안녕하세요 우리는 선수남자입니다 วันนี้นะครับก็อยู่กับช่วง SEONSULOG Special นั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยกำลังจะมาเตะบอลที่หญ้าเทียม ไม่ใช่ มาดูเมืองทองก็ยังไม่ใช่ครับ ผมมาคอนเสิร์ต First World Tour ของ GIDLE ครับ ชื่อว่า Just Me Idol ที่ Bangkok ที่ประเทศไทยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 20 ซึ่งตอนนี้ประมาณบ่าย 2แล้ว เดี๋ยวเราเนี่ย จะเดินชมบรรยากาศในคอนเลย เดี๋ยวผมเดินเข้าคอนละไป มี backdrop สวยงามด้วย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า backdrop กันแล้วนะครับ นี่ backdrop ด้านหลังเป็นแบบนี้นั่นเอง ไงเห็นไหมผมบังหรือเปล่า โอเคครับ เป็นหนึ่งแชร์แล้วกัน ตอนนี้เราก็แลกเจ้า Goodbye Session เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้กำไลสีฟ้าๆขึ้นมาตรงนี้ ซึ่ง ผมเนี่ยก็จะรอเข้าคอนละตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนเราก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เลนเนี่ยสนามเมืองทองอยู่ข้างๆ ส่วนขวามือของผมเนี่ยก็จะเป็นธันเดอร์โดมนั่นเอง ซึ่งผมไปเข้าฝั่ง gate 4เลยทางนู้นเลยไกลมากๆ ตอนนี้ลมแรงมากแล้วผมว่าฝนน่าจะใกล้ตกแล้วนะ ก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งตกเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เมืองทองรถเยอะมากๆเลย ก็แปลว่ามีคอนตั้งหลายคอนที่เมืองทองนะทำให้รถเยอะมากๆ
เรามาแวะชมสาระกันนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นกำหนดการเข้าชมงาน Just Me GIDLE in Bangkok นะครับ เขาได้ย้ายคนที่เข้า gate 4มาอยู่ที่ gate 1นะ ซึ่งผมเนี่ยอยู่ทาง AR นะครับ อยู่แถว H เนี่ยที่นั่งที่ 35 โดยบอกหมดเลย นี่เราก็มาเข้าทาง gate 1แทนนะ ซึ่งผมรีบเข้ามากๆ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าๆนะครับ เพื่อเข้ามาเก็บบรรยากาศด้านในนี่เลยจะเป็นโซนบัตรดอยบัตรอัฒจันทร์นะครับ ซึ่งบัตรนั่งผมอยู่ที่แถว 7 นะครับ ก็จะเห็นภาพแบบชัดมากๆเลย เริ่มอดใจรอไม่ไหวแล้ว นี่ก็เป็นสโลแกนโปรเจกต์นะครับ Just You Idol Love นะครับ Neverland จะอยู่เคียงข้าง Idol เสมอนะครับ เป็นโปรเจกต์ตอนจบคอน ตอนนี้ก็เป็น VTR นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับสาวๆกันแล้วนะครับ นี่เลยก็จะเปิดตัว member ทีละคน เสียงเพลงดังขึ้นนะครับพร้อมกับสาวๆ ทั้ง 5 คนปรากฏตัวนะครับ GIDLE ได้มาพบกับแฟนคลับชาวไทยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาเลือกที่จะใช้เพลงเปิดตัวเป็น Oh My God นะครับ ซึ่งบรรยากาศในคอนตอนนั้นคือกระหึ่มมากๆ จริงๆ เสียงดังมากๆ แล้วก็เพลงเนี่ยมีความแบบฮึกเหิมนะครับ ออกแนวสายมูเลยนี่ครับท่อนฮุก Oh My God นะครับ ซึ่งอูกีเนี่ยก็บินตาม member มาถึงประเทศไทยเมื่อตอนบ่ายโมงกว่าๆนี่เองนะครับ ซึ่งใครได้ sound check เนี่ยก็จะพบกับอูกีกันก่อนแล้วนะครับ แต่นี่ก็เป็นคอนจริงแล้วนะ และนี่ก็เป็นเพลงแรกนะครับที่ทำให้ทุกๆคนได้รู้จักกับสาวๆ GIDLE นะครับ เพลงเดบิวต์เมื่อปี 2018 นะครับ ชื่อว่าเพลง Latata นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนเพลงนี้ขึ้นเนี่ยคือเสียงกรี๊ดกระหึ่มมากๆ บวกกับ fan chant ด้วยนะครับทำให้เราทราบว่าแต่ละคนคือตามไอดอลมาตั้งแต่เดบิวต์กันทั้งนั้นเลยเนเวอร์แลนด์ไทยเก่งมาก
สวัสดีค่ะพวกเรา G-IDLE ค่ะ
เร็ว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 
สวัสดีค่ะ มินนี่ค่ะ ค่ะมินนี่เป็น main vocal ของวงนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกคนไทยคนเดียวของ G-IDLE ด้วยค่ะ เราก็หวังว่าค่ำคืนนี้คุณจะตกหลุมรักมินนี่มากๆเลยนะคะ
ชื่อมิยอนแปลว่า beautiful one ทุกคนคิดว่ามิยอนสวยเหมือน beautiful one ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
รักมิยอนกันเยอะๆนะคะ
My turn. Okay. Your turn. สวัสดีค่ะแคปเทนโซยอนค่ะโซยอนเป็น leader ของ G-IDLE โซยอน left thigh โซยอนเต้นไตโซยอน long flank thigh โซยอนแบง flank thigh และโซยอนเซมาค่ะดีใจดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ
แซ่บมากแซ่บมาก Wow, finally my turn. สวัสดีค่ะอูกี้ค่ะอูกี้น่ารักไหมคะความจริงแล้วอูกี้เป็นคน cool cool ค่ะวันนี้อูกี้จะโชว์ให้ทุกคนเห็นว่าอูกี้ cool ขนาดไหนมาสนุกไปด้วยกันค่ะ Okay, now our youngest one. Sure, let's go.
Okay,
One more, one more, one more, one more. Okay.
3, 2, 1, go. Action.
สวัสดีค่ะชูฮาค่ะ Boss Baby ชูฮาค่ะ Yeah. Or you can call me น้องชิว น้องชิวชอบพาชิยูมักเตน้องชิวชอบเนเวอร์แลนด์มาติสุ ปัดเนื้อปัดตัวตัวเอ็นกะ
หมดช่วงพูดเบรกแรกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพลง Señorita นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ member แอบช็อกกันนิดนึง เพราะว่าตอนที่เขาถามว่าชอบเพลงไหนที่สุดของ GIDLE เนี่ย คือมี Neverland ไทยเนี่ยตะโกนว่าเพลง Señorita เยอะมากนะครับ ทำให้สาวๆเนี่ยมี energy ในการเต้นแบบสุดๆมากเลยนะครับ จากความได้ก็คือเป็นเพลงที่แต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนลุคไปเยอะมากๆจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นปีที่2ที่ GIDLE ได้เดบิวต์นะครับ จากอัลบั้ม I Made นั่นเอง ทุกคนยังจำกันได้ไหม ถัดมาเนี่ยพื้นหลังเนี่ยเป็นต้นมะพร้าวสูงขนาดนี้นะครับ เป็นคอนเซปต์ซัมเมอร์ของ GIDLE นะครับ กับเพลงดอมดีดอมดีนะครับ ซึ่งสาวๆเนี่ยบอกให้เราเนี่ยร้องคำว่าดอมดีดอมดีในท่อนฮุกด้วยนะครับ ทำให้เป็นเพลงที่มีความมันมากๆนะครับ ให้ความเป็นซัมเมอร์มากๆ ก็เป็นคอนเซปต์อีกคอนเซปต์หนึ่งที่น้องๆสาวๆ GIDLE เนี่ยเก่งมากๆจริงนะครับ เป็นเพลงที่เหมาะสำหรับซัมเมอร์ของประเทศเกาหลีและก็ประเทศไทยตอนนี้มากๆจริงๆ นี่ครับท่อนฮุกทุกคนจำกันได้ไหมเอ่ย คือเพลงนี้ทำผมขนลุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ นั่นก็คือเพลงฮานั่นเองนะครับ เพลงที่มีเสียงผิวปากของมินนี่ แล้วก็เป็นเพลงสายมูด้วย รู้สึกชอบมากๆจริงๆสำหรับเพลงนี้ ต่อจาก Han Winter นะครับที่น้องๆเนี่ยพักเบรกมาแล้วเมื่อกี้เป็นเพลง Han Alone นะครับ ต่อมาเนี่ยก็เป็นเพลงฮาวานะครับ ก็คือไล่ตั้งแต่ Winter เนี่ยจนตอนนี้เราจะมาเผาทำลายกับเพลงฮาวาแล้วครับ เป็นเพลงที่เรียกว่าขนลุกมากๆอีกหนึ่งเพลงนะครับ มันมีความน่ากลัวมากๆ ถัดมาเนี่ยก็เป็นเพลงที่ใช้ในรอบ final ของ Queendom นะครับ และก็เป็นเพลงที่นำมาทำ MV ที่หลังด้วย เพราะว่ามีกระแสตอบรับที่ดีมากๆ คือเพลง Lion นะครับ Neverland ไทยเนี่ยก็กรี๊ดและก็ดีใจมากๆที่ได้ชม perf สดๆของ Lion แบบกับตาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่ครับเป็นเพลงที่อีกหนึ่งเพลงที่ตอนผมพากย์เนี่ยผมก็ขนลุกมากๆเช่นกันนะครับ เป็นเพลงที่กระหึ่มมากๆ แล้วก็ฉากด้านหลังเนี่ยสวยงามมากๆ แล้วก็เข้ากับชุดที่น้องๆไปเปลี่ยนมาใหม่ด้วย เห็นโซยอนพลิกไมค์แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น signature ของเพลง My Bag นั่นเองนะครับ กับท่าเต้น twerk นะครับ ก็เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ได้ฟังสดๆเนี่ยเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยอยาก dance นะครับ เพราะว่าตอนนี้คอนเสิร์ตเนี่ยก็เข้าสู่ช่วง dance ของคอนเสิร์ตแล้วนะครับ และตอนนี้คอนเสิร์ตก็ได้ดำเนินมากว่า3/4ของคอนเสิร์ตแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นเพลงหนึ่งเพลงที่ผมตั้งตารอชมในคอนเสิร์ตนี้มากนะครับ เพลง Pop Star นะครับ เป็นเพลงที่ GIDLE เนี่ยไปร้องกับค่ายเพลงนะครับ เอ้ยค่ายเกมครับผม
อ้าว sorry sorry.
Neverland แซ่บมาก Neverland เก่งบุยมุย
หลัก Neverland หลักล้าน หลัก Neverland หนักนัก
งับงับ
นัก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 จุ๊จุ
นักจุ๊จุ๊
นักนักจุ๊จุ ค่ะ คุณท่านจ้าคิดถึงนะไปไรไร
จ้า
Minnie, Minnie, your turn. Oh, I'm really excited for that. Our Thai princess? Come on, let's go.
Neverland ฮอตมากค่ะ
และก็ถึงเพลงที่หลายๆคนรอคอยนะครับ กับเพลง Tomboy กับแฟนชานที่เสียงดังมากๆ ซึ่งตรงเนี้ยสาวๆเนี่ยบอกให้แฟนคลับ Neverland ทุกคนเนี่ยยืนขึ้นด้วยนะครับ เป็นเพลงที่กระหึ่มมากๆ ตอนนี้ก็จะเป็นหลังจากที่สาวๆเนี่ยพูด encore ไปแล้วนะครับ สาวๆนี่เข้าไปเปลี่ยนเสื้อนะครับ เข้าสู่ช่วง encore กับเพลงนี้นะครับ I'm the Trend นะครับ สังเกตจากฉากหลังเนี่ยคือมีความ create มากๆ มีอัลบั้มทุกอัลบั้มของ GIDLE ด้วยนะครับ แล้วก็เพลงโปรโมทเนี่ยเขาก็นำมาโชว์ขึ้นนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีคำพูดนะครับ สวัสดีค่ะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ เป็นเพลงที่ create มากๆจริงๆนะ เพลงนี้ I'm the Trend สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ สาวๆเนี่ยขึ้นรถเข็นนะครับ แล้วก็วิ่งไปหาโซนบัตรดอย ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มมากๆนะครับ เพราะเราสามารถได้เจอสาวๆ GIDLE ใกล้ๆเลย กับเพลงนี้นะครับ เพลง Escape นะครับ เป็นเพลงช่วง encore นะ ถือว่าเป็นการ comeback แล้วก็เป็นการทัวร์คอนเสิร์ตที่ไทยนะครับ อย่างสมบูรณ์แบบของ GIDLE นะครับ การ comeback อัลบั้ม I Never Die นะครับ เพลง Tomboy เนี่ยที่ได้ถึง Perfect All Kill นะ ครับ
See you again. Okay.
เร็วเจ้าค่ะไม่นะคะ
하나, 둘 ขอบคุณค่ะพวกเรา G-IDLE ค่ะ
สิ้นสุดช่วง encore สาวๆ ได้กล่าวบอกลาเนเวอร์แลนด์ไทย และกำลังจะเดินเข้าสู่หลังเวที นั่นเป็นสัญญาณว่าคอนเสิร์ตนี้ได้จบลงแล้วครับ ข่าวดีก็คือมินนี่ได้บอกว่าปีหน้า GIDLE จะกลับมาพบกับเนเวอร์แลนด์ไทยอีก ส่วนผมสถานีต่อไปคือกลับบ้านครับ และเดี๋ยวเราจะมาบอกความรู้สึกหลังคอนนี้กันต่อนะ ครับตอนนี้เนี่ยเราก็ออกจากเมืองทองและกลับสู่สตูดิโอของเราอย่างสวัสดิภาพแล้วครับผม เย้ ต้องบอกว่าเมืองทองเนี่ยวันนี้คนเยอะมากๆนะ มีงานที่อารีนามีงานที่ Challenger 1-3 ฮ5ถึงฮ8เนี่ยก็มีงาน ส่วนงานของเราเนี่ยอยู่ที่ Thunderdome นั่นเองนะครับ Just Me Idol World Tour ที่ Bangkok นั่นเองครับ บอกว่างานนี้ก็แปลกเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเนี่ยแจกโปสเตอร์กับบัตรหลังจบคอนนะ เนี่ยเราถึงเอามารีวิว ตอนนี้ผมก็แปะเรียบร้อยแล้วครับ เห็นโปสเตอร์ไหมเอ่ย นี่ member สาวๆไอดอลน่ารักมากๆ นี่ก็จะเป็นเจ้าบัตรคอนนะ จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้เลย ด้านหลังว่างเปล่า เขาไม่เจาะบัตรคอนผม ต้องพูดถึงความรู้สึกก่อนนะ ความรู้สึกเนี่ยก็คือเป็นคอนครั้งแรกเนี่ยที่ได้ไปใน 2 ปีครึ่งเลยนะ ผ่านโควิดมานานมากเลย แบบคอนสุดท้ายที่ไปจริงๆอ่ะก็คือคอน ITZY เลยอ่ะที่เป็น girl group นะ เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่ผมคิดถึงมากๆจริงๆ ต้องพูดถึงคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่แน่นอนครับมีสาวๆไอดอล5คนนะครับ ฉากก็ นึกก่อนนะ ไม่นึกดีกว่า เอาเป็นว่าทั้งหมด 22 เพลงนี้นะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ไม่มีแดนเซอร์เลย ก็คือสาวๆไอดอล5คนเนี่ย คอนเสิร์ตนี้อยู่จริงๆมาก แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่ไม่มีล่ามด้วยนะครับ เรียกว่าสาวๆเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับ ไม่มีล่ามเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรามีน้องมินนี่อยู่ไง <laughs> แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ อย่างเช่นเพลง Never Stop Me อย่างเงี้ย เพลงของ I-DLE น่ะ ก็คือสาวๆเนี่ยลงมาวิ่งเล่นนะ กับแฟนคลับด้วย เรียกว่า สาวๆไอดอลเนี่ยก็คือมีความซนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มีความเกรียนๆมีช็อตน่ารักน่ารักเยอะมากเนี่ยที่เราให้ดูในคลิปนะ ความรู้สึกก็แบบว่าชอบมากๆจริงๆเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆจริงๆนะเรียกว่าครบเครื่องมากๆจริงๆ พูดถึง member เนี่ยคือมินนี่เนี่ยก็เป็นคนที่พูดเก่งมากๆ และก็น่ารักมากๆด้วย คือน้องแสดงถึงความตั้งใจมากๆเลยนะ เพราะเป็นคอนเสิร์ตที่บ้านเกิดนะครับ ส่วนอูกีเนี่ยก็เป็นโชว์แสดงสปิริตได้ดีมากๆลายเต้นของอูกีเนี่ยก็ดีมากๆจริงๆ นี่ขนาดว่าน้องอ่ะบินตามมาที่หลังนะ แล้วก็วันก่อนเนี่ยก็คือน้องเนี่ยมีอาการป่วยด้วยเรียกว่ามันตื้นตันใจมากครับ พี่มิยอนก็คือเก่งมากๆ และก็เสียงน่ารักมากๆด้วยนะครับ มีความน่ารักมาก ส่วนโซยอนเนี่ย leader ก็คือเก่งมากๆจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงแรปหรือว่าอะไรเพลงที่โซยอนแต่งเนี่ยก็คือไอดอลเนี่ยเรียกว่ามีลายเส้นประจำตัวของ member แต่ละคนชัดเจนมากๆนะ พูดถึงน้องชูด้วยนะครับ น้องชูเนี่ยก็มีความกวนๆน่ารักน่ารักนะ แล้วก็น้องชูเนี่ยจะดูนิ่งๆ เก่งๆ ผมรู้สึกว่าน้องชูเนี่ยเก่งขึ้นมากเลย แต่เราเจอกันที่ KCON ตอน 2019 เลยนะ ว่าน้องชูก็คือ member ทุกคนเนี่ยเก่งมากๆจริงๆครับ แล้วก็มินนี่บอกว่าเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในปีหน้านะ ก็จะไม่พลาดให้ได้เลยนะครับ ความรู้สึกของคอนก็จะประมาณนี้นะถือว่าเป็นคอนที่จุใจมากๆ 22 เพลงรวม VCR แล้วก็พูดเยอะถึง encore เนี่ยเหมือนจะน้อยลงเลยนะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยเอาเวลาไปพูดในแต่ละช่วงคือเบรกเนี่ยเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของมินนี่ด้วย ก็อย่างสุดท้ายนะครับ หากผิดพลาดประการใดหรือผมพูดอะไรไม่ถูกใจคุณไปเนี่ย ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากเห็นคอนเทนต์แบบนี้บ่อยๆ เนี่ย ก็สนับสนุนช่องซอนซูกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางซอนซูนำใจด้วยนะครับ ลาไปก่อน우리는 선수남자입니다. 안녕.